สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับเซนจะมาทำเมนูแซนด์วิชหมูทงคัตสึนะครับผม มาถุงมือ ถุงมือ <laughs> อ่ามา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากหมูดำ ซีพีคุโรบุตะ เราก็จะซับให้แห้งนะครับ จากนั้นเราก็จะมาสกอร์ก่อน เพราะมันมีตรงเนี้ยเขาเรียกว่า fat cap ถ้าเรานำไปทอดเลยเนี่ย มันก็จะหดตัว อ่ะ เราก็ต้องสกอร์อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาทุบตัวหมูเพื่อความนุ่ม นะต่อไปเราก็จะมาชุบตัวหมูของเรานะครับ เราก็จะลงไป ครับ มันมีตรงตรงตรงปลายนิดนึง เราก็จะให้ได้ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทอดตัวทงคัตสึของเรา เราก็จะใช้ไฟกลางนะ ค่อยๆหย่อนลง ตอนนี้นะครับทงคัตสึของเราเนี่ยก็เริ่มสีเหลืองทองแล้วนะครับ ซึ่งว่าตอนนี้นะครับก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาพัก มาเรามาประกอบตัวซันโดกันดีกว่าครับขนมปังชั้นแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเนย ปาดบางๆ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว มายองเนส เราก็จะลงไปอย่างนี้ ใส่ตัวหมูของเราลงไปนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวซอสทงคัตสึ เราจะเป็นผักต่อนะครับ จากนั้นเราก็จะ ประกบด้วยขนมปังชิ้นสุดท้ายของเราลงไป ต่อไปนะครับเราก็จะเอาเป็น cutting board หรืออะไรที่เป็นแบนๆนะ เราจะเอามาทับวางทับไว้ก่อน จากนั้นเราจะเอาพวกจานกับอะไรหนักๆเนี่ยเอามาวางเพื่อให้มันแบนกดลงไปเป็นแบนนะครับฉันทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้กินง่ายนะครับ แล้วมันจะ compact ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ ห้าสิบ นาที ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะแห่โอเคมาต่อเราก็จะเอาออกนะครับนี่ฮะมาว่ามันเริ่มแบน ประกบกับตัวคัตสึแล้วอ่ะเราก็จะเอาออกนะครับ ขั้นตอนนี้ครับค่อยๆนะครับผม อ่ะ เราจะทำขอบต่อไประวังหน่อยนะครับถ้าใครไม่อยากทำใครไม่อยากเสียของนะครับก็ไม่ต้องหั่นก็ได้กินเลยแต่ว่าอันนี้จะทำเพื่อความสวย เราจะมาหั่นครึ่ง และนี่นะครับก็คือคัตสึซันโดของเรา ถึงขั้นตอนการกินของเรานะครับ นี่ให้ดูอีกฝั่งนึงเลยน่ากินมากมาคำใหญ่ อืม กรอบนอกนุ่มในหอมชุ่มฉ่ำน่า น้ำซอสอร่อยมากแล้วก็ ตัวหมูนี่นุ่มมากๆจูซี่มากๆครับ และนี่นะครับก็คือเมนูของคนที่กำลังคิดถึงญี่ปุ่นอยู่เหมือนเซนนะครับอ่ะก็กินทิปไปก่อนก็แล้วกันคัตสึซันโดะนะครับ ถ้าใครทำเมนูนี้เนี่ยก็หาซื้อได้หมูดำ ซีพี คุรุบุตะทำคัตสึซันโดะอร่อยมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ